งานเข้าเต้ยจรินทร์พรถูกโยงนางเอกร่างเล็กเลิกแฟนหลังเพิ่งเปิดตัว อยู่ดีๆก็งานเข้าถูกโยงเข้าวงเมาส์หลังมีเพจออกมาเปิดประเด็นใหม่เกี่ยวกับคู่รักดาราในวงการบันเทิงไทยที่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของการเลิกราออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดถึงคิวของนางเอกร่างเล็กที่มีข่าวคราวว่าเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการที่เปิดตัวคบหาดูใจกันได้ไม่นานพอทัศนคติไม่ตรงกันและคำใบ้ที่ชี้เป้าทำหลายคนสงสัยก็เป็นเพราะมีการบอกอีกว่ามีเพื่อนสาวในกลุ่มที่โสดอยู่หนึ่งคนด้วยงานนี้ชาวเน็ตหลายคนแห่ส่งการบ้านมีการคาดเดาไปต่างๆนานาแต่ว่าก็มีคนพุ่งเป้าไปที่สาวร่างเล็กอย่างเต้ยจรินทร์พรกับแฟนหนุ่มเจโตที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหากันมาก็ไม่ได้มีรูปคู่อยู่ใน IG แต่ว่าก่อนหน้านี้สาวเต้ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องราวความรักกับฝ่ายชายว่ายังแฮปปี้ดีไม่ได้มีอะไรส่วนเรื่องรูปคู่ก็คงรอดูตามความเหมาะสมและโอกาสต่อไปงานนี้จะเป็นคู่ของใครคงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ